ตอนนี้ทุกคนน่าจะอยู่กันพร้อมเพรียงแล้วนะ ก็ให้นั่งสันหลังตั้งตรงมือซ้ายหงายมือขวาคว่ำอยู่บนหัวเข่า นะ หลับตา นึกถึงพลังในจักรวาลเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์หมุนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกาอยู่รอบตัวเรานะ พลังงานตัวนี้ก็ ค่อยๆม้วนตัว ม้วนตัวแล้วก็เคลื่อนตัวเล็กๆๆๆเข้าไปที่ฝ่ามือทางซ้าย พลังงานตรงนี้ ม้วนตัวเข้าไปที่ฝ่ามือทางซ้ายนะ แล้วก็แทรกไปในช่องว่างในกายของเรา ช่องว่างในกายเราเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่ มันประกอบไปด้วยอนุภาคเล็กๆๆๆนะแล้วมันมี ช่องว่างก็เป็นอากาศธาตุถ้าเป็นพุทธศาสนาเราเรียกว่าอากาศธาตุ นะเป็นช่องว่างในกาย พลังงานตัวนี้ก็ แทรกไปในช่องว่างในกายเรานี่แหละ แทรกเข้าไป เคลื่อนตัวเข้าไปจากฝ่ามือทางซ้ายก็เคลื่อนตัวไปที่ข้อศอกซ้าย จากข้อศอกซ้ายก็เคลื่อนตัวไปที่หัวไหล่ซ้าย จากหัวไหล่ซ้ายนะ ก็เคลื่อนตัว กระจายแผ่ไป ทั้งตัวเรา แล้วก็เคลื่อนตัวไปที่หัวไหล่ขวา จากหัวไหล่ขวาก็เคลื่อนตัวไปที่ ข้อศอกขวาจากข้อศอกขวา ก็เคลื่อนตัวไปที่ฝ่ามือทางขวาจากฝ่ามือทางขวา ก็ ออกจากฝ่ามือทางขวาจะเป็นแสงสีเทาๆนะ แล้วก็เคลื่อนตัวลงไปที่ก้นกบ แล้วก็ลงดินไป พลังที่ลงสู่พื้นดินเนี่ยเป็นพลังลบ เป็นพลังที่เป็นพลังอัปมงคลนะไม่มงคลนะ ลงลบอกุศลทั้งหลายมันจะลง จากฝ่ามือขวาลงไปสู่พื้นดิน แม่ธรณีจะไปทำลายให้กับเราทำอย่างนี้3 ครั้งนะ พลังที่เวียนเข้าพลังเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์จากจักรวาลทั้งหลายเนี่ยนะ เป็นเกลียวเกลียวเกลียวเข้ามาแล้วก็ม้วนตัวเข้ามาเป็นเล็กๆๆๆเข้าไปที่ฝ่ามือทางซ้าย แล้วก็เคลื่อนตัวจากฝ่ามือทางซ้าย แทรกไปในช่องว่างในกาย เข้าไปที่ข้อศอกซ้าย เคลื่อนตัวจากข้อศอกซ้าย ไปที่หัวไหล่ซ้าย เคลื่อนตัวจากหัวไหล่ซ้าย ผ่านลำตัวเรา ก็ ไปที่หัวไหล่ขวา แล้วก็เคลื่อนตัว จากหัวไหล่ขวา ก็เคลื่อนตัวไปที่ข้อศอกขวา จากข้อศอกขวา ก็เคลื่อนตัวไปที่ฝ่ามือทางขวา ออกจากฝ่ามือทางขวาเป็นแสงสีเทา แล้วก็เคลื่อน ตัวไปที่ก้นกบ แล้วก็ลงสู่พื้นดินไป ให้เราทำ3 ครั้งนะนี่ มาสเตอร์ก็ทำไปเรื่อยๆนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละนะ นึกถึงพลังนี่แหละมันเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์ หมุนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกาอยู่รอบตัวเรา ก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ เข้าที่ซ้ายออกที่ขวา ลงไปที่ก้นกบลงสู่พื้นดินไปตอนนี้เป็นการทำลายชะล้างในวันนี้นะ ที่ เราอาจไป เจอพลังบางอย่างที่มันเป็นพลังลบ พลังอกุศลทั้งหลาย เป็นการชะล้างพลังในกายเรา ชะล้างพลังที่มัน ไม่ดี เป็น อัปมงคล เป็นพลังลบ ล้างมันทิ้งไปก่อน ตอนนี้ทุกคนสะอาด ธาตุขันธ์แล้วก็บริสุทธิ์แล้วตอนนี้ ก็ ให้เรา พนมมือ แขนขนานไปกับพื้น แล้วก็ถูมือไปมาไม่เกร็งนะ ไม่เกร็งฝ่ามือทั้งสองถูมือไปมาจิตจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามือจิตจดจ่ออยู่ที่ พลัง จิตจดจ่อที่การถู จิตจดจ่อที่การถูจิตจดจ่อที่ฝ่ามือจิตจดจ่อที่พลัง จิตจดจ่ออยู่ที่การถูจิตจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามือจิตจดจ่ออยู่ที่พลัง ถูไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปไม่สั้นเกินไปไม่เบาเกินไปไม่แรงเกินไป ถูไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป ไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไป ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไป จิตจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามือจิตจดจ่ออยู่ที่การถูจิตจดจ่ออยู่ที่พลัง จิตจดจ่อที่ฝ่ามือจิตจดจ่อที่การถูจิตจดจ่อที่พลัง หลังจากนั้นให้เรา หยุดถู หยุดถูไม่เกร็งฝ่ามือทั้งสองนะไม่เกร็งนะ กางนิ้วมือออก กางฝ่ามือทั้งสองออก ทำท่าทางเหมือนจะจับลูกฟุตบอล ทำท่าทางเหมือนจะจับลูกฟุตบอล หลังจากนั้นขยับฝ่ามือทั้งสองเข้าออกดู จิตจดจ่ออยู่ที่พลัง ขยับฝ่ามือทั้งสองเข้าออกดู พลังบางครั้งเหมือนมีแรงดึงดูดระหว่างฝ่ามือทั้งสองพลังบางครั้งเหมือนเราเป็นเหน็บชาพลังบางครั้งเหมือน มีกระแสน้ำ ไหลที่ฝ่ามือ ประคองพลังไว้นะจิตจดจ่อที่พลังประคองพลังไว้นะ ให้ทุกคน ประคองพลังไว้ เดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งพลังหนาแน่นให้นิดนึงนะ วันนี้พลังมันบางไปหน่อย1 2 3 1 2 3 1 2 3ตอนนี้พลังเราเริ่มหนาแน่นขึ้นนะ นี้เราจะเริ่ม ทำความรู้จัก ระหว่าง พลังงานของเรา กับพลังงานของเครื่อง แล้วก็ MSR 3 ครั้งแล้วก็ตามด้วยรหัส คุณจะทำ MSR ดังๆเลย ทุกคนจะได้ยิน
MSR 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 00 00 00 00 00 00 00 00
ดีมากครับ
MSR สแกนมี
สแกนมี ทุกคนก็สแกนใช่ไหมไอ้ทุกคนก็พอสแกนปุ๊บ มันก็จะมีเหมือนพลังงานใช่ไหม เมื่อกี้ตอน MSR แล้วพูดรหัสจบมันก็จะมีพลังงานเข้าไปนะ
ใช่
ถ้าสังเกตนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้สแกนก็
นี่
คือสแกน พลังงานก็จะเริ่ม สแกนเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่ตัวเรานะอาจจะสแกนจากบนไปล่างล่างมาบนบนมาล่างล่างมาบนเนี้ยอาจจะสแกนครั้งเดียวหรืออาจจะสแกน
ค่ะ
2-3 ครั้ง หรืออาจจะสแกนฟึบ
ค่ะ
แล้วก็จบอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ MSR ครั้งหนึ่ง MSR
MSR MSR Young Body MSR Skin Baby MSR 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 พลังเยอะมากเลยเจ้าค่ะเยอะค่ะ
ตอนนี้พลังก็จะ สมบูรณ์นะพลังเยอะมากนะสมบูรณ์นะ
ค่ะพลังเยอะค่ะ ค่ะ ดีมากค่ะ ดีกว่าตอนไม่มีรหัสค่ะ
อันนี้ทุกคนก็ อันนี้ขยับฝ่ามือทั้งสองเข้าไปที่หัวใจนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยับไปที่หัวใจ แล้วก็ นึกในใจนะ พูดกับตัวเองตอนนี้ว่าเราปรารถนาอะไรจากพลังงานตรงนี้ให้ไปทำอะไรอะไรกับพืชอีกทีหนึ่ง ก็นั่นแหละนะ อีกครั้งหนึ่ง
MSR Young Body
พอเสร็จแล้วเราก็ ทีนี้ก็เอาฝ่ามือหงายฝ่ามือทั้งสองไว้ที่หัวเข่านะ ค่อยๆหงายฝ่ามือทั้งสองไปที่หัวเข่า ต่อไปนี้เวลาที่เราหายใจเข้า ก็จะมีพลังงานเข้าไปที่ฝ่ามือของเราพลังงานตัวนี้จะเป็นพลังชีวิตผสมผสานกับ พลังงานควอนตัมตัวนี้นะ ผสมผสานกันเข้าไปซ่อมแซมร่างกายเรา ตามที่เรา MSR ไว้ หลังจากนั้นเนี่ย เวลาเราหายใจออก พลังงานที่เขาซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีพลังงานบางส่วนที่เสียหายใช่ไหม ก็จะดันออก ก็ออกมาจากฝ่ามือทั้งสองแหละ งั้นฝ่ามือทั้งสองเราเนี่ยทั้งหายใจเข้าหายใจออกก็จะมีพลังเข้าออกตลอดเวลาพลังงานที่เข้าก็คือพลังงานที่ไปซ่อมแซมพลังงานที่ออกก็คือพลังงานที่เสียหาย